เคยสงสัยไหมครับว่ามีใครแอบใช้แอบส่องบัญชี Gmail ของเราอยู่หรือเปล่า หรือพูดกันอย่างง่ายๆก็คือ มีใครแอบใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ของเราอยู่หรือเปล่า เพราะบัญชี Gmail ของเรานั้นมันผูกอยู่ในกับมือถือเครื่องนี้นั่นเอง ถ้าอยากรู้ตามครูหนึ่งเข้าไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่บัญชี Gmail ของเราครับ ไปที่แอป Gmail ถ้าใครยังไม่มีแอป Gmail นะครับ ให้ไปที่ App Store แล้วไปดาวน์โหลดมาติดตั้งนะครับ หรือจะไปเปิดที่ Google Chrome ก็ได้เหมือนกันครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะสาธิตตัวอย่างจาก Gmail ครับ ไปที่ Gmail ไปที่มุมขวาบนครับ เราจะเห็นวงกลมๆที่เป็นรูปหน้าโปรไฟล์ของเราอยู่นะครับ กดแตะเข้าไป แล้วไปที่จัดการบัญชี Google ให้เรามาตรงแถบตรงนี้ครับ ให้เลื่อนแถบตรงนี้ไปที่ความปลอดภัย แล้วเลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไป ไปที่อุปกรณ์ของคุณตัวนี้ครับ แล้วให้เรามาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับเขาจะบอกให้เรารู้ครับว่าบัญชี Gmail ในเครื่องนี้ของเรานะครับ ถูกเอาไปใช้กับมือถือรุ่นยี่ห้ออะไรบ้าง รวมถึงคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆด้วย ถ้าของใครนะครับมีเพิ่มเติมหรือว่าอื่นๆนะครับ ก็กดเข้าไปดูครับ เพราะว่าแสดงว่ามันมีถูกเอาไปใช้เยอะมากบนอุปกรณ์หลายๆนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาเช็คกันเลยครับว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่มันไม่ใช่ของเรา หรือมันเคยเป็นอุปกรณ์ที่ของเราใช้อยู่ แล้วมันหายไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถเข้าใช้อุปกรณ์เครื่องนั้นได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาออกจากอุปกรณ์เครื่องนั้นๆนะครับ วิธีการเอาออกครับ ให้ทำตามนี้ ในที่นี้นะครับของคู่หนึ่งคือ Windows ตัวนี้บ่งบอกถึงคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์โน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ซึ่งเห็นไหมครับ สถานที่มันก็ต่างกับที่คุณหนึ่งอยู่อยู่แล้ว ดังนั้นกดเข้าไปครับ และเรากดไปที่จุดสามจุดของอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของเราครับ กดตรงนี้ครับ ออกจากระบบ กดยืนยันออกจากระบบ ตอนนี้อุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของเรานะครับ ออกจากระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มันจะถูกแยกไว้แบบนี้เลยนะครับ และถ้าให้ดีมากกว่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เครื่องนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันมายังไงนะครับ อยู่ๆมันแอบใช้ของเรานะครับ แนะนำให้กดจุดสามจุดตรงนี้ครับ แล้วเลือกว่าหากจำอุปกรณ์นี้ไม่ได้นะครับ ก็คือเราไม่รู้จักนั่นเอง เขาจะแนะนำให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ครับ แล้วก็กดเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็ทราบได้แล้วครับว่ามีใครมาแอบใช้แอบส่องบนมือถือเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ด้วยวิธีการดูจากบัญชี Gmail ที่เราใช้งานอยู่ ดังนั้นถ้าเจอแล้วว่าเป็นอุปกรณ์นั้นไม่ใช่ของเรา หรืออุปกรณ์นั้นเราเคยใช้แล้วแล้วมันหายไปแล้ว ควรเอาออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน password ด้วยนะครับ และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ